มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กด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  ป้าม แพนกินล้วน <laughs> เอาพองมาเอาพองมา ก็ในวันนี้นะครับเราจะซื้อ Exclusive ไปเปิดกันนั่นเองนะฮะ เป็น Exclusive Update Hype ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลย Let's go โอเคนะตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด 13 ฟองนะฮะ เปิดไปเลย 3 ฟองนะผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กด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  ป้าม แพนกินล้วน <laughs> เอาพองมาเอาพองมา มาเปิดเลย 8 ลุ้น มาแล้วครับ กดเลยกดเลย กดเลย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมี rainbow ด้วย เฮ้ย rainbow 2ตัวเลยนะผู้ชม เปิดเลยตรงนี้แหละ ไปเลย let's go 3 2 1 โป้ง มาแล้ว กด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 โอ้ยทำไมไม่นานกว่านี้ ปะโถ มาแล้ว มาแล้ว ตัวปะโถเอ้ย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮู เจอกันครับ